โอ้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 ไม่ยังนะ
มา
อืมแบ่งเครื่องอีกแล้วป่านลุงเฮิมก็มาทันป้องนั่นแหละ
แม่งเครื่อง
บ่ว่าแบ่งมาอย่างได้ไผอยากมาให้ข่อยก็มาโดดได้เหมือนว่านี่ได้บ่ได้มีชัดสิว่า
อ่าใส่เหล็กตะปูตอกเอานี่เนาะ
นั่น
สารคิดคิดว่าเพิ่นสานเอาได้นี่เพิ่นใส่เหล็กตะปูตอกเอานี่เนาะอ๋ออันนี้เขาใส่อันนี้ใส่เพื่อหยังอันนี้น่ะใส่ไม้นี่
โอ้ให้มันรุดลงเลย
ฮะ
ดินโยกลงอ่ะ
ดินมันโยกลง
เนี่ยแล้วมันแตก
อืม
เพราะให้มันดินเงี้ยนะ
โดย โอ้เอาเอาเนาะส่วนหลายเฮาก็บ่ได้ค่อยใส่เฮือนเฮาก็บ่ได้ใส่หั้นนะเนาะเทแบบปกติเลยอืมเห็นแต่เพิ่นว่าใส่ไม้เพิ่นว่าเนาะก็อ่าแต่ว่าแต่ผ่านมาเคยซื้อตะนางเล็กอยู่พี่น้องเนาะแต่ก็เป็นบางหลังเนาะอ่าแล้วแต่งบประมาณเฮางบบ่มีก็แม่นบ่ได้ใช้อันนี้คือใส่ไม้เนาะไม้ก็ได้พี่น้องเนาะอ่าเอาถือว่าเริ่มอันนี้แล้วพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะเอาเนาะพอดีมื้อนี้ก็ได้พบได้เจอตุ้มโฮมกันพอดีบ่าวบุญก็มีทั้งแม่เนาะมาเยี่ยมมายามนะมื้อนั้นแหละฝากเงินมาให้บ่าวบุญนี่ให้ทั้งบ่าวลีกับลุงเฮิมพี่น้องเนาะพอดีแหละอ่าว่าสิบ่ให้เพิ่นก็บ่ได้แล้วนี่พี่น้องอ่ามีมาพบมาเจอพอดีเนาะหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเอาเอาเนาะมีแต่เบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะอ่าโอ้อืมอันนี้แล้วบ่แล้วเนาะ
แม่
เออเด้อเนาะเอามื้อนี้นี่สิได้แต่อันนี้บ่
แม่นได้แต่นี่มื้ออื่นเลยแม่นเท
อืมเอาเอาทีแรกคิดว่าสิสานเอาคืออันว่าหยังผ้ากระตาดนี่นะบ่แม่นเนาะ
สารพระกตะแม่นสารได้อยู่แต่แบบมันสอนยากหั้นนะมันอยู่ไหนคืออยู่นอก
โอ้มันสอนยาก มันแข็งเนาะ
แม่นโอเค
อืมต้องใช้เหล็กตะปูตอกเอา
แต่เลยพูดโตมันสิง่ายกว่า
อื มโดยโดยอ่าพอพอดียังเหลือแต่ข้างนอก
แม่น
อืมใช่พี่น้องเอ้ยเป็นปูนเป็นหยังกันนี่เด้เนาะกากระทิงเนาะน่าจะพอพอดีเนาะอ่าเทพื้นเอาไปอ่าข้างในนี่เพิ่นตอกแล้วเรียบร้อยยังเหลือแต่ข้างนอกสิได้ย้ายปูนเขาอีกได้เนาะโอ้
เอาพยายามปกเอาก็ได้
ฮะ
เอาพยายามปกเอา
ปกเอาบ่เอาว่าสิตอกกันไม้ใช่นี่อีก บ่ได้ตอกบ่
เซ่
ไม่นะ หรือว่า
บ่มือมือใหม่ก่อนเด้ตัวน่ะ
อ๋อมือใหม่ก่อนเทตัวนี้ก่อน
แม่นเพราะว่าเทข้างในก่อน
อ๋อ
ทำได้เทข้างนอกก็แก้ออกไปว่าได้
หน่อย เททางในก่อนเนาะ
แม่นทางในก่อน
เอาเอาน้องเอ้ย ทางนั้นก็ยัง เฮ็ดอันว่าสานไม้อยู่อันพาไม้สานอีกก่อนเพิ่นว่าเนาะ สงสัยบ่พอ อืม ยังบ่พอข้างนอกเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ทางนั้นก็เฮ็ด หัวหมาก ม่วง ยังทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะป๊อแห่ทรายกับ เต็มระบบเลยบาดนี่ ยางเครื่องรถบ่นี่นะเนาะ อ่าโตทางประธานป้องเพิ่น จัดหนักจัดเต็มมาให้ น่าจะพอพอดีบาทนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้รถคันบักใหญ่ รถทรายต่างหากรถแห่ต่างหากนี่นี่เนาะ อืม เพราะว่า คันใหญ่เลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ดีโต เหลืออีกบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เหลือ เนาะเพราะว่าตัวนั้นก็ยังบ่ไกลหลาย อ่า เพราะว่า มันมีหยังมีแต่โบกซื่อๆพี่น้องเนาะ เฮซ้ายนี่ก็เหลืออีกบาทนี่ ก็หลายหนึงพี่น้องเอ้ย ฮ่าโดทางน้องปลาเฮาก็ยังเฮ็ดหัวมักม่วงยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ่าโด เอา ค่อยตอกค่อยเปาะแปะไปแน่เนาะ อืม <laughs> สบายดีอีกรอบเด้อน้องหลาเนาะ
สบายดี
คือยังบ่ได้ปลูกเทื่ออยู่นี่
ยังหัวคอยบ่แล้ว
หือ
หัวบ่แล้วก็บ่ปลูก
โอ้ยเนาะ ตอกแต่เฮิงน่ะยังบ่แล้วอยู่นี่ เฮ้ยคือบ่ขุดขุมอีกซะ
หาหัวก่อน
ฮะ
เฮ็ดหัวให้แล้วก่อน
ว้าใส่ตะปูใหญ่แท้ ฮะ
แต่กลุ่มปี
ปูดเด็กตะปูยาวเกลี้ยมันก็ตอกยากแล้วอ่ะ มันต้องเอาเล็กตะปูน้อยๆตอกอันนี้นะเล็กตะปูอันน่ะ หยัง ตะปูแปดบ่พี่น้องเอ้ย อันนี้เล็กตะปูสิบบ่นี่นะ อ้าโต น้องบอลี
จ้า
เนี่ยเพิ่นใส่เล็กตะปูใหญ่ๆเลย
สบายดีเด้อ ฮะ
ใส่เล็กตะปูยาวซ้ำ
เออเบิ่งเบิ่งคนสิตอกให้ล่ะเบิ่งเบิ่ง
เออมันต้องเล็กตะปูตัวนี้แหละนี่โอ้โห
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้ายสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาให้บอลีเพิ่น สอนวิชากลยุทธ์ให้แน่
ซำนี้ เอามาก็ตีมา
เออ
ใช้ตะปูเด้
<laughs>
โม่ที่เราค่อยก็ได้
เออ
เป็นเป็นแหละ
เอา สอนกลยุทธ์ให้เพิ่นดู
ที่บ่
เออ อย่าตอกมือตัวเองเลย เอาหนึ่งสองสาม
งานนี่ บ่ข้างนี้บ่ถนัดปานใด
ข้างไหนจะคือข้างซ้ายบ่
เด้อน้องเด้อ
ฮะ
แม่ของเคยข้างซ้ายข้างไหน
หืม
เจ้าเด้อน้องเด้อ
เอา
ข้างซ้ายได้อย่าประมาทข้างซ้ายได้นะ
เออ อ่า
เฮ้ย
อันนี้ โอ้
หวานเอา
มันกระตูดลงตูดลงอ่ะนะเฮ้ย อืมเอาเล็กปูน้อยแหละแต่มันใหญ่โพด
คือดังนี่ก็ปูขึ้นมาเลย
เดี๋ยวมาทางซ้ายได้เฮ้ย
อืม
ใส่ขู่นี่
นี่
อ่าต้อง
ไปจะได้อีกวันนี้ละ มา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 
ตอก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 
หัวยังกันนี่พวกม่วงบ่
โอ้ย ถ้าค่อยว่าจะให้แล้วหรือเปล่า
โอ้ ฮะ
เขาว่าว่า เคยใส่เออเคยใส่เคยมาเคยขอเคยคนโต
ฮะ
อย่าห้างไหน
เออมันยังเคยยัง
เคยใส่ก็เคยมาก็เคยขวาแล้วเคยคน
เคยใช่เคยมาเคยขวาเคยเคยคนอ๋อ โธ่ ใช่ทั้งผ้าทั้งคนเลยข่อยบาทนี่ อ๋
เขาคอยได้ยินเขาว่า
เออ
อโธ่
ซื้อ
คำเพิ่นเว้าบ่ เอ
เออ เอาคอยกับเบิกใส่เบิกคอยเอาเบิกนี่เห็ดเบิกเคยคือกัน
อ อ่า
น้องป่ากล้าว่าข่อยแบบนี้ได้ได้ไร
<laughs>
คอยบ่ได้ว่า
บาบุญ
อ่า
คอยบอก
ได้รถเจ้าบัน
เขาว่าสิตะอันคอย
<laughs>
แต่เมื่อแล้วทั้ง
เคยใช่เคยมาคนว่าเคยขวาเคยคน
อ่า <laughs>
ไผเป็นคนว่าล่ะ
แล้วทำกับเพลงเฮียทำกับแบบ เพื่อได้ยินหมู่ว่าวนะ
กูเพิ่นว่า หมู่เพิ่นว่าบ่
อ
เออ
แล้วไปสายจังว่าจะหลบว่าว่าง่ายนะ
ืม
บ่แม่นไผก็เว้าอยู่ข้อยก็ยัง
คำเว้า
เอ้ยเอ้ยหมัวก็ยังเอาเคยเคยขวา
คำเว้าแบบว่า
มาแรงมา
เคยซ้าย
แล้วไม่ตื่น
ฮะ
ไม่ตื่น
ตื่นยังน่ะ ฮะ
คือได้เชื่อเท่แท้
ตื่นบาลีนะ
เออ
คือได้เชื่อเท่แท้เจ้านี่
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ถึงล่ะถึงได้แล้ว
เอาตอกตอก
แท้ตะปูมามันบ่ถึงที่ตัวนี้
มันอยู่
ปูใหญ่นี่ โอ้
ใหญ่ก็ใหญ่เกิน
ได้ได้ได้ เอ้
ตอกอีหลีบ่ลี
เอ๊ะ ผมสาย
เบิ่ง
ไปว่ามาไปลง
ตอกอยู่แล้วตรงเนี้ย
สายตอกว่าเจ้าน่ะ
เสานี่เลย
อันนี้นะ
เออ
อันนี้นะบ่ยาว
บ่เข้าข่อยเบิ่งแล้ว เบิ่งบ่ส่งสิเข้าแล้วเจ้าเฮ็ดนี่นะ อ่าจะได้กินโป้มือตัวเองอยู่
ละหัวนะ
ตาได้กินข้าวอยู่วะตอกกะ เนาะ
อย่าเว้านะ
หั่นน่ะเบิ่งแน่มันฮอดบ่ลุบเข้า
นะไม่มันมัน
เบิ่งนี่โคตรแท้ดอกนี่น่ะบ่บ่รอดดอก อืม
คนนี้ดิ
<laughs> อ่าคนเด้น้ำหนักได้ถึงว่าเก้าสิบสี่พี่น้อง <laughs> อ่า
น้ำหนักชื่อ น้ำหนักชื่อ
<laughs> บัดอันว่าแฮงตอกเล็กตะปูนะอ่าไอ้กอดอีกหน่อยอันว่าเคาะเล่นเบิ่งแน่กี่บาทแล้วเนี่ยเรายอนะ
โตแล้วเพิ่น อาตมาฮะ
บ่ได้ไหมมันแข็งเลยไงมันขาด
อ่าใจเอาเอาเอา
อันนี้ อันนี้นั่นเรียบร้อยบาทนี่
ห่าน
น่าดิ
เจ้าไปลงเบิ่งเอา
เบิ่ง
ชอบบอกแต่คอยนะ
ไม่อันนี้มันแข็งเขาไม่
ไม่แข็งบ่
อ่าเอาลงเบิ่งเอา
หมุน ไม่ได้เป็นน้ำอะไรนะขนาดเขาเองเขายังตอกบ่ลง
เก่งแท้บาบุญนี่
<laughs> ว่าแต่
เอาดอกไม้ดอกเจ้าแน่เอาเจ้าไปตอกฟังพูดเอา
เออ ของนั่นบ่
อ๋อแต่ว่าปลายมันแข็งได้ปลายมันน่ะ
จับไม่กัน สามแข็งบ่
เป็น
ไม่ไม่เนาะ
ว่าแต่หมูเอาเอาเพิ่นแน่
ไม่เดี๋ยวไผตอกคือเก่า
เอารถ
คือชีมีแห้งหลายคือเก่า
อันนี้ครัวอันนี้เนาะ
ขัว ขัวเป็นคนบ่
ครัวคน ลูกป่าย่าน
อ่าเข้าเลยเด้
เก่าแล้วท่านนั้นมันโอน อ่า
เห็นมันตอกไอ้นี่นะตอกตะปูเนาะ
อ่า
อืม
อย่ามันถาบแล้ว ตกลงมานะเหตุนำหน้า
อ้าวแล้วแล้ว
โอเค
จง
คั่วมังม่วง
จงลงมาด้วยแหงอีกลบกัน
ปีหน้าได้กินได้เนี่ยมาตะปูนะ
บ่กล้องบ่บุญเจ้งลีเนาะ
มาเบิ่ง
อ๋อโธ่ ลองเบิ่งตัวนี้นะ ข่อยย่านนี่นะบ่บุญข่อยย่านมันถึกมือข่อยเลย ย่านดิข่อยนะ
ข้อยก็ย่านคือกัน ค่อยๆตอกไอ้ก็ย่านคนคือกันเนาะ
ย่านได้เพิ่นก็ย่านได้ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เฮ้ยมันคือ
มันแข็งเลยนี่นะ
ตำเด็มเก่าจัง บ่ตำเด็มเก่าอันนี้นะ
ฮ่า หาแนวเว้า
ห่าน บ่เฮามันบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นครับบ่แม่นช่าง บ่เคยตอกเด้ อ่าเด้ <laughs> บ่ได้เล่มเก่าจังเด้
เรียบร้อย
เรียบร้อยก็ค่อยต่อขึ้น เออ ฮึบ
โอ้มันบ่ได้ใส่แบบ
อย่ามานั่งทำเนอะ
อ้าวพอจะเรื่อง
อยู่เลยเนาะ
เนี่ย
ไอ้น้อยไอ้น้อย ไอ้น้อย
ร้อย โอ้
มาหาให้ไอ้นะฮะ ยังแล้ว
มันต้อง
ไปหาหัวค่ะ
ดึกใส่ตั้
อยู่
ตั้มอยู่ได้เป็นตีเนาะ
บ่
ตะยาน
เพราะมือมือนั่น
เฮาบ่เคยตอกเฮาบ่แม่น
ใช่จะบ่มีไม้บ่เนี่ยบ่บุญ
บ่ได้ใส่อยู่รถพู้น เนาะ
เสียงดังอยู่ดอกข่อยบ่ดังอยู่
เอาดังอยู่ได้อยู่ได้อยู่
มังม่วงประธานป้องบ่นี่
ม่วงทานป้อง
เออโต สองต้น
อ่า จักจะได้กินจักจะได้ยัง
ข่อยเฮ็ดให้น้องโมกินนี่เบิดล้านปลายอยู่ได้ข่อยก็
ซื้อมะม่วงมาบ่
โอ้โกย
มา
สารพัดบ่ได้ว่าแต่มังม่วง นับแต่หมากลำหยอกลำไยหมาก
ทำสิกินเอาเนาะ
โอ้โกย
โอ้เล
ฮอบเบิดบ้านแล้วนะ
ยซึมซึมเศร้าเศร้า
อืมมา
ทุกคนมันมี เดี๋ยว
เบิ่ง ตัวนี้ต้องใช้เล็กตะปูน้อยตัวนี้นะ
ต่อทางนู้น
อืมตอกนั่นก่อนบ่
ต่อทางนี้ก็ได้
ให้น้องมินตาตกด้วย
นี่อย่าได้ก่อน
เอออย่าเลยก่อน
มาต่ออันนี้เลย
มา
ตรงไม้แล้วพ้นอยากดำ
เฮ้ยมันคือเข่าง่ายแท้ตัวนี้
โอ้ง่ายอันน้อยนี่นะข่อยตอกง่ายๆนี่นะ
เนาะ เออ ตอก
ผู้ใดตอกง่ายๆอยู่
มาจิ
ตัวนี้
ปูน้อยโพดแล้วประตูเราเห็นบ่เห็นบ่ เออ
บุดเนาะ
จังหน่อยเด็กน้อยมางอยก็เรียบร้อยแล้ว
ได้เนาะ
ปูซิมเนาะ
ตอกใหญ่เนาะ
แข็งหรือไม่
โอ้ใหญ่ใหญ่โพดอันนั้นตัวใหญ่ก็ได้
ก็ตะปูแปด
มันอ่อนอ่ะนี่
นั่นแหล้วผมแข็งแก่นดี
อ่าได้เลยเด้
แม่น
เด็กน้อยมันเหยียบบาดเดียว
ตั้งปูปูไม้ไปดิ
เอาบ่เหยียบแล้วเนาะ
เออ
ผู้อยู่ไม่สิรุด
เดี๋ยวมันบ่ได้นะ
ฟังอยู่ดิ
เออ
เจ้า
ผ้าดำ
เอาเนาะ
กันก็อยู่โมแบ่มันบ่ได้อยู่แล้วนี่ฉัน
โดยเอาให้น้องปลาเพิ่นเฮ็ดซะเนาะทางนั้นเพิ่นก็กำลังเคิงอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังสานตารางอยู่เนาะบ่ลี
โอ้ไผน่ะ
ฮะ
ไอ้อันไอ้ไอ้เดชบ่
ไผ
ไอ้เดชไอ้เดชได้ไอ้ยื้อ
ให้ไอเด็ดไอ้เยอะ
ไอ้ยื้อเอาเห็นเมียแล้วไอ้ยื้อไอ้ยื้ออีกเลย
เป็นไง
ฮะ
คือว่าเอิ้นไอ้เยอะ
อีกแล้วถามแล้วกว่า
เออบ่อีละเป็นไงคือว่าเอิ้นเราไอ้เยอะ
เอิญนี้นะ
ฮะ
เอิญเยอะ
บ่
อ่า
บางทีฉันค่อยเอิญกันถ้าเตรียมที่ก็เอิญเอออย่างว่า
อันนี้แล่นไล่อยู่ดิ
ค่อยลืมเลย
อ่า
เจ้ามีมีเทคนิคในการเอิ้นอีก
บ่เอิ้นต้องมีเทคนิคบ่น่ะ
เออบางทีชุบเอิญ
เอาเอาเอา
เอามาเอาของนี่
ฮะ
เออนี่นี่มาเอานี่แน่น่ะจอด
โมมาเอาน้ำแน่ดิ
จอด
มันต้องแน่นั่นไหน
มาดิเจ้าต้องมีแนวให้เราได้
อ่า
อ่าฉันน่ะเจ้าตัว
อากระตัว
อ่านตัวก็บ่พิษชินอีกมาเนา เอาขี้ตัวแม่นเหรอวะ
ปะปะสามบุรีไปเข้าโฮมจิกก่อนปะ
ฮะ
เข้าโฮมไหนก็
ไปยังผมจิกนะ
เออไปมีเวียกว่าวน้ำนี่แหละ
เอ
ครับลุงลุงเบิ้มเนาะ
ลุงเบิ้ม
อ่าลุงเบิ้มมาไป
โดยสบายดี
มีเรียกว่าก็ไผมีเรียกว่าบ่ค่อยแบบได้น่ะ
อ่ามีเวียกว่าวเจ้าสองคนแล้วไป
เออเอาไปไป
ไปยังยัง
ให้บ่ยาวมาจับกล้องให้เฮ้ยฉันกะ
อ่าไปยาดอกประธานห้างไอ้ประธานป้องมันอยู่หั่น
ประธานห้างโอ้เพิ่นบ่เวียกเพิ่นอยู่ได้น่ะ
ว่าหั่นบ่
ใช่เพิ่นได้
โอ้เอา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 อยู่นี่ก็ได้ฉันเนาะ
เอานี่ได้บ่
อยู่นี่ได้แล้วอ่าเดี๋ยวได้จังจะได้เดินทางเด้
โดย
บ่ได้ตุ่มบ่ได้โฮมกันง่ายเลยเพราะว่ายังบ่รีเรามาช้าก็ว่าหมูเนาะ
แม่นเด้
อืม
แล้วเราสายสายช่วยนิดนึง
สายตื่นช่วยพี่น้องเลยเนาะโพดโพเอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเนาะ
ยังไผขังแมงวันอยู่นี่
ฮะ
โอ้ย
มันเข่าอยู่มันมาจ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ยังนะโอ้ยเนาะ
โอ้ย
ตาย
นี่เลยโอ้
ยังนี่ไปนั่งนั่งข้างเดียวกันบ่ได้เบิ่งอัน
น้ำหนัก
น้ำหนักสังขารตัวเองจักดิ
โอ้ย
น้ำหนักเจ้าร้อยแล้วบ่
โอ้ตาย
ตายก็ว่าให้นั่งเฮียงกันทางนี้ก็บ่ได้บอกว่าให้นั่งเฮียงทางนี้
ข่อยกับพ่อแห้งแล้วนะแต่ลุง
เออ
ปล่อยแล้วนั่งก่อนเนาะเรามาอยู่นั่งบาดเดียวว่าอยู่น้ำหนักข่อยแปดสิบโลนึง
อ่าอันนี้เด้
เก้าสิบสี่
ก็ ขาดอีกหกโล
สิบสี่โล
บ่เดี๋ยว
ร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฮอดอดเอา
โดย
อืม
ว่าเดี๋ยวมีเรื่องว่าหยังนะมีเรื่องบ่หยังเดี๋ยวนี้นะ
เออเอาเอามื้อนั้นพอดีแม่เพิ่นมาเนาะ โทรหาทั้งบ่าวลีทั้งลุงเฮิมก็อยากพ้อหน้าก็บ่ได้พ้อซ้ำว่ะ
โดยเพราะว่าถ้าเมื่อเนี่ย
อืม
เจ้าบ่ได้โทรหาข่อย
กลับเลิกเลย
เอาบ่โทรแล้ว ข่อยฮู้อยู่เจ้าบ่มา
ว้าวเนาะ
หมู่มีแต่บ่ลัดมันมี
เออ
เนาะ
เนาะเอาหมู่มาลิ้นแหน่อยู่เฮือนนั่นก็มาเลยเนาะเอา
บ่
โดย
หมู่บ่โทรหากัน
สวยคือเก่าอันเด็กคือเก่า
โดย
เจ้าเมื่อ เนาะแม่เพิ่นเมื่ออันน่ะ เจ็ดแปดโมงก็เมื่อแล้ว
บ่เด็กก็ไปนะไปล้างถ้วยก็ไปนะจังได๋บ่
สิล้างหยังอะน่ะมีแต่แกงหน่อไม้ซื่อ
ทำไมกันล่าง
หมู่มีแต่บ่ลัดกันนี่เนาะ
เออ
อ๋อเอาได้เอาไปไว้ได้บูน้อยผ้าห้องผ้าดังนี่นะ
เออโอ้ เนาะเอาเอาเอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยพอดีแม่
โดย ว่าในไหนเมลมาเนี่ยเป็นได้นั่นน่ะ
โอ้ก็หยังเราก็เมื่อแล้วอ่ะ
ไปบ่ยาบ่ยามานี่เนี่ย
อ้าว เราก็ฝากอันน่ะน้ำจิตน้ำใจไว้ให้เจ้านี่แหล
จับกล้องให้บ่บุญแหน่
โอ้โดยโดยโดย
ะ อืมใช้หาก่อนพี่น้องเอ้ย เฮียแล้วจ๊ะมันบ่แม่นเฮียหรอก
อีหยังกะอาจจะบอกอะไรก็เบิ่งแล้วจังหวะมันเจ้ากะเนาะ
อ่า ข่อยข่อยข่อยซื้อกินบ่แม่น เอาเอาซะจับนะครับหำน้อย
จักครับ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดนะเฮ้ยโอ้ย
บ่ได้บ่ได้เนาะ แม่น
เนาะ
นี่กล้องชาย
เว้า เว้าแล้วหำน้อยเครียดแล้วเนาะ
โอ้บติพติโตได้บ่บุญเลย ผมน้อย
อ๋อเฮ้ยไงหลังเลยกินนี่นะ
ไงมา
อืม แบ่งเครื่องอีกแล
แบ่งครึ่ง้
ว ป่านลุงเฮอก็มาทันป้องนั่นแหละ
เฮ้ย
บ่ว่าแบ่งมาอย่างนี้พยายามมาให้ข่อยกับมาโดยเดิมเหมือนว่านี่ได้บ่ได้มีชัดสิว่าแบ่งครึ่งได้ดีนี่นะ ไม่ใช่ว่าแบ่งครึ่ง
เห็นไหมจ๊ะ
เอาเงินกีบเลย
โดย
มันมีตัวนี้นะ
โอ้ยมาค่อยๆแบ่งให้ลุงเฮิงไปเลย
โดย โดย บ่เฮ็ดแบบนั้น
ลุงเฮิมลุงเฮิมลุงเฮิมลิ้นแล้ว
สูตรนั้นข่อยใช้ไปแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเบิดแล้วดิ
โดย
หมดแล้ว
เอา
ยี่แต่วอลลี่จะเอาเงินให้ลุงเฮิมเท่านั้นแล้ว อ่าโอ้ย
โดย
เอา
โอ
สามแส้น
สามแสนห้าสิบ
สามแสนห้าโดย
สามแสนห้าสิบพัน อืม
สามแสนก็พอละ
โอ้ยอย่าว่าฉันในช่วงนี้นะ
อ่า
ใช่ไหม
กีบหนึ่งกีบหนึ่งสลึงหนึ่งอาเบิร์ดช่วงนี้
ตะกี้เรานี่โอ้เรา บ่เป็นหยังหรอกเหรอ
แม่น
ช่วงนี้บ่ได้บ่ช่วงนี้
แม่นบ่ได้
ไป
ช่วงช่วงนี้บ่บ่ได้ช่วงนี้
เด้นี่เอาเบิ่งสามแสนห้ากันนี่เด้นี่
แต่ตามวิวนี่แหละ
ฮะ
ตามวิวตามยังอะไรวะ
เฮ้ย
นี่เด้นี่
โอเคโอเคโอเค
เออ
นี่บ่
เออ
โอเคโอเคอ่ะ
เอา
บ่แม่นสามแสนห้าห้าร้อยมันสามแสนห้าสิบ
ฮะ
มันบ่แม่นสามแสนห้าร้อย
เอากระชำเชนหาคือกัน
ก็แม่นอยู่แต่ว่าเพิ่มตัวเลขเนาะ
เออ
ว้าวมันก็จังซี่ค่อยก็
โอ้ยลุง
เออ
ว้าว
นี่เนาะใช่
เห็นได้จ้ะ
ว่าบ่ได้ยอมเดี๋ยวนี้นะพี่น้องไอ้ว่าดีบ่ได้ยอมเลยเถียงเอาโลดตอนนี้เอาค่อยว่าดี
เถียงเอาเลย เถียงเอาเลยได้เนี่ย
เอาอีหลี
โอ
เออมื้อนั้นมอบ
เออเคยเคยเทื่อนึงก็เอาเดี๋ยวนี้
้
มอบเงินให้บุญมื้อนั้นก็บ่พอบ่
บ่พอเหมือนเจ้าคิดเบิ่งได้ช็อตเนาะ
เออ
สด
อ่ะลงลงลงอ่ะ
เอาข่อยว่าตกอัพรีได้ช่วงนี้นะโอ้ยขอบ
เออ
ฮะ
มุกขอบใจหลายๆโอ้ยเอาตัวนี้คืนตัวนี้นะ
ฮะห้าร้อยนั่นเทมนะ
หามูลบ่ได้ดิ
มันชื่ออย่างบ่ได้ดิ
หาหมูมันจะหาอยู่ใช่
เออ
ปากมันมีหาร้อยอยู่แล้วบ้านเฮากะ
มีแต่มีแต่ใช้บ่ได้
สิบเอ็ด
มีแต่ใช้บ่ได้นะ
บ่สินค้ามีบางอันมีอยู่ได
ใช้ได้แต่ในมินิมาร์ทเพิ่นทอน
มีมีแต่เศษมันซื่อๆได้บ่ดีเอ้ย
แม่น
สิบเอ็ดพันห้าร้อยบ่อย่างซี้นะ
บ่บ่แตกบ่แตกต่างกับสตางค์
แม่น
แม่น
ตอนนี้นะ
โดย
ตอนนี้ในร้านค้าบ่ได้มีเด้
บ่มีใช้ได้แต่ในมินิมาร์ท
โดย โดย
คือกันกับในเซเว่นใช้อันสตางค์เนาะ
มาได้มาแต่ไอเต็กได้นี่ว่าเนี่ย
โดยโดย เอาเอาเว้าง่ายๆก็อ่าสิ่งแรกเนาะมันแม่เพิ่นชื่อหยังบ่บุญ
เอาเอาเนาะ อ่าแม่เพิ่นบ่ว่าบ่ได้ออกชื่อ
บ่ให้เอาให้เอาซื้อเนาะ
โดยมีแต่ว่าแม่อันฮักบ่าวบุญก็ได้เนาะ
อ๋อ โดยเอ้า
โดย
จั่งใดลุงก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเด้อทางแม่ฮักบ่บุญเนาะที่เพิ่นได้อ่ามีน้ำจิตน้ำใจเนาะอ่าไว้ให้ลุงและอ่าบ่ลีพี่น้องก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อเฮ็ดธุรกิจการงานหยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเงินทองไหลมาเทมาล้นถงล้นไทยเนาะอีแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อสุขภาพดีอายุมั่นขวัญยืนสา
แม่ฮัก เจ้า สาธุเนาะเอาสำหรับวันนี้เองก็เนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทั้งแม่ฮักของทั้งบ่าวบุญกับป้าจอยเนาะ
ธุพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าที่ฝากเงินมาให้บาลีกับลุงเฮิบไว้
โดย
ซื้ออยู่ซื้อกินไว้เติมน้ำเมืองน้ำมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆให้แม่อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้กิจการรุ่งเรืองไปทางใดมาทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงอ่าให้มีแต่คนคนฮักคนแพงนั่นแหละเอ้าให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้
โดย
อ่า
อสา
เนาะ
โดย
อ่ะไปซะเนาะ
โดย
ว่าสิให้หลายมื้อแล้วมันบ่พอกันละสองคนหั้นนะ
โดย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 
อื
อ่าเนาะ
ม
ฮะ
อ่าก็เลยพ้อมื้อนี้ก็ว่าว่าสิบ่ให้ก็บ่
โอ้ย
ว่าสิบ่ให้ก็บ่ได้มื้อนี้
เฝ้า เฝ้าเก็บเลยเนาะ
อืม
เอาข่อยว่าอีหลีช่วงนี้สิบบาทซะสิบกีบยี่สิบกีบข่อยมีประโยชน์เบิดต่อตัวข่อยตอนนี้
อืม อืม
โดยโดยโดย
ว่าสิไปได้กินี่บ่ให้ดอกว่ามื้อนี้
เอายาเฮ็ดโลดคันมีน่ะเอามาให้โลด
เฝ้าให้
อ่า
บอกอยู่จมอยู่จมแล้วจมอีกอยู่บอกอยู่บ่กล้าไปใช้เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อ่าอ่า
โดย
อ่าเติมน้ำมันมื้อเช้านี่ฮู้ว่าเท่าไหร่
เอา อืมเท่าไหร่
ยี่สิบห้าพัน ลิตรเดียว
อืม
บ่ดอกเฮ้ย
เอ้าก็เว้าแท้ได้
อ่า
เพิ่นเติมให้อยู่บ่ปั๊มกะ
เอ้า
เติมแน่เนาะลิตรหนึ่งยี่สิบห้าพัน
เอ้าลิตรหนึ่งเพิ่นก็เติมมันคือเก่าแล้วลิตรหนึ่ง
เพิ่นเป็นหยังสิบ่เติมเด้อ
เอ้า
อืมเฮา
เพิ่นขายเป็นลิตร
จะเติมรถยนต์นี่บ่ลุงรถใหญ่นี่บ่
รถใหญ่คนนี้แหละยี่สิบห้าพันอีหลี
เติมอีหลีนะ
เอา
เอ้าอีหลีเขาเว้าแท้
อ่า
อ่า
กล้าเติมบ่บ่ยาว
กล้าได้เป็นหยัง
เอ้ามันเป็นหยังบ่ดีมันพอใจของเฮา
เฮาก็ใส่ จ่ายเงินด้วยกันนั้น
ก็ ฮะ
เฮาก็จ่ายเงิน
กระจายอยู่แต่ว่ามันว่าเพิ่น
ลิตร
ลิตรหนึ่งมันก็แล่นได้อยู่แล้ววันนี้สิบสี่
ลิตร
ก็
ลักได้
ก็เฮาก็เข้าใจอยู่หั่นนะแต่ว่าคันรถจักรใครแน่ลุงเอ้ย
โดย เอา
แต่เติมอีหลี
ให้ลงมานี่ได้แต่เติมอีหลี
เอ่
ลิตรลิตรลิตรยี่สิบเอ็ดพันได้เดี๋ยวนี้
อ
อ่ะก็นั่นนะค่อยเติมเช้าหา
ชาวเอสแต่ว่ามัน มันก็ได้เพิ่มมาอีกสี่ห้ายศ
แม่นสี่หายศโดยอ่ะอย่างนี้หน่อยก็จากจากได้สิบสี่จากได้สิบสี่ลักมันก็สิเป็นสิบห้าลักเนาะว่ายาวเนาะเพิ่มเติม
อ่า
เออ
โดย
เช้าห้าพันก็อ่า
เพิ่มมาอีกเออ
อืม
โดย
เออเออ
อ่าอ่าแต่ว่ามามานี่สิได้สี่สิบกิโล
สี่สิบกิโล
<laughs>
อ่า
แล้วมันก็มีข้างทางอยู่เด้
บ่เฮาก็บ่แม่นว่านั่นนี่หรอกพี่น้องคือคือพนักงานเพิ่นชงสิลิตรเดียวรถบ่ใหญ่จังซี่นะเออนั่นแหละจังว่านะ
โอ้ยเพิ่นก็ตาเสื่องทีเดียวตาเสื่องอยู่เช้าตาเสื่องเราคิดว่าข่อยกวนเนาะนะ
เออ
อ่า
เออ
แล้วข่อยเชื่อเลยว่าเราลาว่าเราคิดว่าข่อยหยาบๆเลยบักข่านี่กวนตีนกูได้เราชิว่าแล้วเอาอีหลีบ่ยาวเว้ย
เพราะว่าส่วนหลายมันบ่ค่อยมีแล้ว
อืมแม่น
เอามันบ่ค่อยมีขี่รถใหญ่เติมเช้าห้าพัน
เติมลิตร เติมลิตรเดียวหั่นนะ
จักจักว่าคนอื่นหนักกว่าเจ้าจักเครื่องดิดจักเถอะ
เครื่องลิตรเดียว
เอานี่ค่อยว่าสิถ่ายพี่น้องมึงอยู่นะว่าค่อยจกใส่กกทัวกกจกชัวจกข้างซ้ายข้างขวาก็บ่มี
เช่าห้าพันบาทนี่
อ๋อ
มีเช่าห้าพันข่อยว่าเอาเช่าห้าพันแล้วเพราะว่า
อืม
เงินเงินบาทกันเดือนอยู่ในในบัญชีพันหนึ่งข่อยก็มากดหันซะน้อยไปเช่าพันหนึ่ง
อืม
โดย
อืม
พ่อซะน้อยก็ชิมบอกซะน้อยเอ้ยว่ามื้ออื่นว่ามันจัดมื้อเด้อข้างรถน่ะว่ะ
อื ม
ข่อยก็ว่าสิแล้วเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดย
อ่าแล้วก็ว่าแล้วก็งึกหัวชื่อละข่อยฮู้อยู่แล้วก็เต็มใจไป
โดยโดย
เราก็พอใจแล้วเนาะ
แล้วก็
ว่าเนาะ
เอ้าคนเฮาเนาะว้าว
เออ
เบิ่งเด้อ
เงินเงินตั้งห้าสิบล้านดิ
โดย
เบิ่งเด้อสาวน้อยเด้อ
เอาเบิ่งสีหน้าเบิ่งเว้าไงเบิ่งเบิ่งบุคลิกเฮาเบิ่งแววตาเฮาก็ฮู้นะว่า
เออ เออเงึกงึกแบบไหน
แบบเงือกไปพร้อมแล้วไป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 ติ
โดย
เราเบิ่งอยู่ได้นี่นี่เราเบิ่งอยู่ได้ช่อง
อ่า โดย
บ่เราบ่
มาบุญ
เออแม่นบ่
เบิ่งดอก
เราเบิ่งอยู่แล้วข่อยจังเว้านะก็เว้าเอ้าก็เห็นแล้วอยู่ข่อย
เออ มาเราบ่มีเวลาเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย
บ่เบิ่งดอกเบิ่งดอกบ่ได้จักหยังดอก
เนาะ อืมเราบ่มีเวลาเบิ่งดอกเว้าหยังเราเว้าโลด
โอ้เราเรา เราดินหนังเราเราเป็นนางเอก
อ๋อเกิด
เอ็ม วี
เออ
บ่าวยุทธผู้ใด
เออ
บ่ยุดเพลงบ่ยุดบ่เราเป็นน่ะ
ว่าก็
บ่แม่น
พอ
แม่น
แม่นอยู่แต่พิซลิงเนาะ
อ้าวพี่เจดิ้งกับบ่าวยุทธด้วยกันนั้น
เราก็ได้เห็นโอ
เอาเนาะ คนดังคือเก่านั่นติ
อ่า
้
ว่าสว่าแท้
สาวน้อยจะเป็นคนดังแล้วบัดนี้เนาะนี่เนาะ
เลยเลย ว่าเราก็เป็นแต่ไหนมา
โอ้เราหลังมาแต่โดนแล้ว
เนาะเราบ่ได้ดังทางนี้วะ
สร้าง
อืม
สร้างเว้าแท้
หลังทางเงินดิ
โดย
เราดังทาง
เอา
อะไรเปลี่ยนบ่
งานแลกเปลี่ยนพี่
ที่ที่ที่บ่โทรหานะฮะ
เราบ่ได้ดังในโลกโซ
เออ
ที่แต่บ่โทรหา
เชียลแต่ที่ยอมรับว่าเพิ่นจิตใจดีพี่น้องเอ้ย
จิตใจดี
จ้าจ้า
คือลุงเฮิมกิ่งเดียวหาสิบล้านไผสิให้ง่ายๆแม่นบ่
น้องเนาะ
โดย
อืม
จ้า
อันนี้แล้วแต่ว่าเราก็รู้จักกับทีมงานเฮาเนาะ
บ่เราก็เบิ่งคือกันแหละคำข่อยเราก็บ่ได้ให้เดะ
เชื่อมันเชื่อมันเชื่อมัน
บ่คันสมมุติว่าคันข่อยบ่มีรถเราก็บ่ให้
อืม
อืม
คันข่อยบ่มีรถเราก็บ่ให้เพราะว่าห้าสิบล้านเราสามารถยึดรถข่อยได้เนาะหลักฐานก็มีถ่ายไว้อยู่
คำคือคำคือข่อยนี่เราบ่ให้เดะ
แน่
ฮะ
บ่ให้
ให้อยู่เราให้ให้อยู่เราก็ยึดรถจักรเจ้าแหละ
อ่าซ้ำราคารถแล้วสิ
สำราคารถเนี่ยจะสี่ห้าสิบเราก็ให้อยู่ประมาณสามล้าน
ให้ ให้ส่ำได้แหล้วเนาะ
ให้สำได้
เพิ่นกล้าให้บ่ว่ายาวก็ให้แม่มิกเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นบ่
โดย โดย ให้ดูต้นชาติอยู่แล้วว่ะ
เพิ่นบ่ได้ทิ่มใด
เออให้เบิด
โดย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นให้
ทุกคนแต่ว่า
เพิ่นกับแม่มิกนี่แล้วเช็คเบิ่งเบิดวิวนี่
เพิ่นเว้าเพิ่น เพิ่นเว้านำข้อยอยู่
เช็คเบิ่งเบิดไรวิวเนี่ยว่าวิวไปขึ้นแน่วิวบ่ขึ้นแน่
อืม
หน่อย
โดยอ่ะดีเด้อบ่ยาวเด้อโดยโดย
พอได้แล้วเนาะพันหนึ่งห้าร้อยนี่ก็
อ่า
ไปได้ไป
เนาะโอ้ทางนั้นก็หิวแห้งพี่น้องเอ้ยใส่บ่บ่บ่ำอยู่ชูบแน่บ่ยาว
โดย ยากขนาด
ชูบเป็นอยู่บ่
ลองดูสิบเท่าของดู
ใส่โคก
โอ้
เจ้า
โธ่
เจ้า
เออเฮ็ด
ตะกะเชียนไปเลยตะกะเชียนไปเลยเออเด้เด้
เจ้า โอ้
อ๋อเห็นแจ้งเลยดิ
โห กักเลย ป้าป้าป้า
อ๋อเห็นลูกคน
เออ
ป้า
พอแล้วพอแล้วเนาะ
บอกคักกันยิ่งเนี่ยพี่น้อง
มามาอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อวยบ้างนี่มานี่มา
สามสาม
เนาะอวยบ้างนี่
นี่นะ
อวยบ้างเขียนว่าขี้เขียว
โอ้
เอาเอาล่ำลาเลยพี่น้องฝนสิตกกันเนาะ
โดยเอาสบายดีเด้
เอาป้าป้าสบายดี
เดี๋ยว
อพี่น้องเด้อโดย
เด้อพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดย
น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ
มันยังเห็นอยู่นี่
ยังอยู่บ่
ยังยังเด้เอาไปไป
เอาเอากลับคืนมา
ฟอเห็นแต่กี่ชอบร้องกี่นี่
ป้าป้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณ
สมวัติ
โดย
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
กล้องซูมได้อีหลีโลนี่เนาะแจ้งอีหลีอันนี้
โดยโดยอ่าเอฟซีสามารถติดตามเนาะป้าสำหรับนี้ไปก่อนขอบคุณขอบคุณทั้งีแม่เป็นลายเนาะฝากเป็นจิตน้ำใจใหม่ทางวลีกับลุงเฮิมเนาะบ่ได้
เจ้าเจ้าเจ้าสบายด พี่น้อง โดย โดยโดยโดย
พ้อกันก็เลยบ่มีเวลาให้เนาะมื้อนี้ว่าสิบ่ให้เลยย่านฝนตกก็เลย
โดยโดยโดย โอ้ก็ให้ท้อ
เออ ป้าจ้ะไปแล้วสบายดีเด้อเนาะบ๊ายบาย